ผมก็อยู่กับพี่นาฏพลนะครับ สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
เจ้าของรถ S07 ขาวภายในส้มคันนี้นะครับ เป็นลูกค้าพี่ชายเดียวเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ชายเดียวพบเจอลูกค้าที่ไหนครับ
ในงานนะครับ
ในงานมอเตอร์
แต่จริงๆจะบอกก่อนว่าเราคุ้นเคยกันมาก่อนนะเพราะ
อ๋อเหรอ
เมื่อสมัยประมาณเกือบ10 ปี เคยทำงานที่เดียวกัน
อ๋อ อ๋
ครับ
แล้วเหมือนโชคชะตานะครับพี่เขาไปเดินเล่นในงานพอดีแล้วไปเจอกันเข้าในงาน
อ เจอ กันบังเอิญ อ๋อ โอเคแล้วเป็นไงครับพี่ เลือกพี่ชายเดียวกับเลือก เป็น Galax เนี่ยเป็นไงครับบริการดีไหมครับ
ก็บริการดีครับยิ่งเจอพี่เขานี่ก็ไม่ต้องลังเลเลยครับตัดสินใจได้เลย
อ๋อ มั่นใจทั้งแบรนด์แล้วก็มั่นใจทั้งเซลล์แล้วก็มั่นใจทั้งบริษัทด้วย
ใช่ครับผม
อันนี้ plan ไว้ว่าได้รถไปนี่จะไปเที่ยวไหนก่อนนะครับพี่
ก็อาจจะกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับผม
เดี๋ยวเรื่องข้อมูลเรื่องอะไรเนี่ยเอาจากพี่ชายเดียวได้เลยพี่ชายเดียวข้อมูลแน่นอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของ
ได้
Galax นะครับถ้าเป็น Deepal ต้องนึกถึง
Galax
<laughs>